ความผูกพันสะบั้นขาดสิ้นชาติภพ ก่อนโลงศพกลบฝังกลางพิษไข้ เกินแตะต้องสองตาท้นอาลัย กอดโลงศพร่ำไห้ฟูมฟายรัก มองจากฟ้าบราซิลหลุมดินขุด เหมือนรวงผึ้งโผล่ผุดเร่งขุดตัก ตวงน้ำตาต่างน้ำตาลเร่งคว้านควัก พร้อมเร่งผลักซากผีสิ้นผูกพัน กอดโลงศพร้องไห้เกินใจพราก เกินชักลากอาลัยเกินใดกั้น ความป่วยไข้ไล่รุกทุกชนชั้น กลางอกซ้ายไหวหวั่นเขี้ยวกลั่นทุกพิธีศพกลบฝังเกินหวังแล้ว ประกายแก้วแววตาสิ้นผาสุก ราวเก็บกวาดคราดไถโรคไล่รุก เกินซ่อนซุกยุกเข็นร่วมเห็นใจ ความผูกพันสะบั้นขาดสิ้นชาติภพ กอดโลงศพกลางซากที่หลากไหล คนใช่สัตว์พลัดพรากยามจากไกล ขออยู่ใกล้หมายกอดโอ้ยอดรัก